สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะน้องบิเดียสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยค่ะเนี่ยไหนเอาหน้ามาให้คุณลุงคุณป้า FC ดูหน่อยค่ะ น่าจะเป็นผื่นตุ่มอีสุกอีใสค่ะ ขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ ทุกคน ไหนเขาดูหน่อยใช่ไหมคะอันนี้มันแห้งแล้วค่ะเนี่ยไม่ให้ไปโรงเรียน เมื่อคืนนางนอนไม่ค่อยหลับค่ะคันแล้วก็เหมือนเจ็บตัวค่ะ แต่ไม่มีไข้ค่ะป๊าป๊าโรเบิร์ตก็ซื้อปลาแซลมอนมาค่ะเนาะก็เดี๋ยววัน เสาร์ที่ 31เนี่ยค่ะมกราเราก็จะกลับไปที่ไทยค่ะเนาะก็ลาพักร้อนไป1เดือนค่ะ ก็ไปประจำทุกปีแหละค่ะเนาะถ้า มีตังกลับก็พากันกลับทุกปีค่ะ <laughs> ก็ แล้วก็ไปถึงไทยก็วันที่1กุมภาค่ะเนาะก็ฝากทุกคน ติดตามกิจกรรม ของครอบครัวบ้านทุ่งทิวลิปเราที่ไทยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวกิ๊บก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนชมเหมือนเดิมแล้วค่ะเนาะก็ไปทำอะไรที่ไทยบ้างค่ะ ไปเที่ยวไหนก็จะแชร์แล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนชมค่ะวันนี้กิ๊บก็จะมาทำเมนูนี่แหละค่ะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ตีนไก่ก็เหลือจากทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นก็เหลือค่ะเนาะก็เลยจะทำให้หมดวันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะไปหากินของอร่อยที่ไทยแล้วค่ะ ก็มีนี่ค่ะกะทิก็ร้อนแล้วค่ะ อันนี้เป็นสะโพกไก่ค่ะ เอาไปผัดเลยมีน้ำด้วย ใกล้จะกลับไทยดีใจค่ะมีอะไรก็ใส่เข้าไปเลยค่ะเนี่ย ลืมผัดไอ้นี่ค่ะ <laughs> ผัดไอ้พริกแกงเขียวหวานค่ะโอเคเถอะนะเจ๊เถอะ นี่แหละค่ะตื่นเต้นค่ะเนาะจะได้กลับไทย คิดถึงของกินที่ประเทศไทยค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอให้กะทิร้อนก่อนค่ะ วันนี้เชฟสติสตังไม่ค่อยอยู่กับตัวค่ะ คิดถึงแต่ประเทศไทยอย่างเดียวค่ะเนาะนี่ค่ะ เข้ากันแล้วค่ะ ทุกคนทั้งไก่ทั้งกะทิ พริกแกงค่ะ ใกล้กัน ไปกิ๊บใส่ไอ้นี่ก่อนค่ะ โอ้เดี๋ยวใส่กะทิให้หมดก่อนค่ะ ดูค่ะกะทิหนาวจนแข็งค่ะเนี่ย <laughs> ต้องตักออกแบบนี้ค่ะ เย็นแล้วค่ะ วันนี้หิมะก็ตกค่ะ วันนี้หิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตกมาอีกแล้ว แกงเข้าไปในหม้อเดียวก็ อร่อยเหมือนเดิมค่ะเนาะ อันนี้เป็นของน้องบิเดียค่ะ อันนี้แกงจืด ตีนไก่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นค่ะเนาะแบ่งกับนาง กลัวนางงอนค่ะ ก็เลยทำให้นางแล้วก็ใส่แตงกวาด้วยค่ะ ปิดไว้ก่อนให้ตีนไก่เปื่อยๆก่อนค่ะ นี่กิ๊บก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ แครอทใบมะกรูด แล้วก็อันนี้ก็ตีนไก่แล้วก็ลูกชิ้นหมูค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะวันนี้ ทำแบบเข้มข้นเข้มข้นด้วยค่ะ ใส่น้ำก่อนเข้มข้น <laughs> มันเข้มเกินไปค่ะ มันข้นเกินไป นี่ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ซุปก้อนรสไก่ค่ะ 1ก้อน ใส่น้ำปลานิดนึงก่อนค่ะ
Ik wil naar
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกินน้ำปลา
kijken.
น้องมีเดียค่อยกินค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ไอ้บวบฝรั่งค่ะเนาะ
Wat is dit?
โอ้ no no นิดกลมๆเหมือนบีเดียนิด
Komkommer?
ใกล้ อันนี้เป็น courgette ลูก
Courgette.
อันนี้เป็นบวบฝรั่งค่ะ กิ๊บชอบแกงใส่บวบฝรั่ง
Mama, mag ik proberen?
เอาใส่ด้วยกันนี่แหละเนาะ ให้มันไปนี่เลย
Oh.
โอ้หม้อใหญ่เลยค่ะ กินพรุ่งนี้ได้อีกเลยค่ะเนาะ นี่ เอาใกล้กัน <laughs> ลูกก็หิวข้าวแล้วค่ะ หรือหิวขนมจีนบี เดีย
Heb je honger? Lydia?
โอ้ยอยากกินน้ำข้นๆโอ้ยเดี๋ยวน้ำก็ออกมาจากบวบเยอะค่ะ เดี๋ยวรอก่อน ไอ้ละฟ้าปิดอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ เดี๋ยวจะทอดปลาแซลมอนให้บีเดียด้วยค่ะวันนี้ เอาปิดไว้ก่อนค่ะ นี่แกงจืดของบีเดียค่ะ น่าจะเปื่อยแล้ว ตีนไก่จุกๆเลยค่ะ แตงกวาด้วย ลูกชิ้นให้นางด้วยค่ะ ลูกชิ้นหมู ก็แกงเขียวหวานของเราก็สุกแล้วล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ ปลาแซลมอนก็ กำลังนี่เลยค่ะ ใกล้จะสุกแล้ว ขอหนังกรอบๆค่ะบีเดีย ปลาแซลมอน นี่ก็สุกแล้วค่ะ ปิดได้เลย ตักได้เลยค่ะ อันนี้
Mama!
อะไรลูกสาว
Is dat ook zo?
โอ้ยหิวข้าวแล้วค่ะ ท่านประธานของเราไปนั่งรอแล้ว เดี๋ยวขอตักนี่ก่อนบีเดีย เอฟคนเด้อเฉย ปักกันก่อนบีเดีย ของกิ๊บต้องเอาตีนไก่เยอะๆค่ะ ป๊าป๊าโรเบิร์ตไม่กินเลย แล้วก็ลูกชิ้นหมูอะไรลูก
Mama!
มันเสร็จแล้วเนี่ยตักแล้วนี่ รอแป๊บนึงหน่อยคนสวย น้ำเข้มข้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ค่ะ แล้วก็ทอดปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็แกงจืดตีนไก่ใส่ลูกชิ้นหมูของน้องบีเดียค่ะ เอา smakelijk eten เลย
Smakelijk eten.
Mama? Ja, zit.
เอาเส้นเหรอลูก โอ้เอาเส้น ขนมจีนก็ต้มเอาไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วค่ะ
Papa,
บีเดียเขากินไปรอบนึง
Een lekker biertje.
wat is dat?
แล้วค่ะ
Eibok.
Nee, de rode.
Eibok.
Nee, de rode.
อะไรลูก
Cola.
เอาน้องบีเดีย
Cola?
Ja.
เดี๋ยว ซ่อมไปไหนป้าป่า
Oh my god, papa out.
Heb je ook een opscheplepel?
ฟอก โอ้ยอะ
Hier.
Ah ja, dat weet ik ook.
Oh, zo doe
เออ vakantie
Vakantie.
Eindelijk.
Eindelijk นะวันหยุดค่ะ
Eindelijk.
Eindelijk.
ในที่สุดก็พากันนี่แล้วหยุดแล้วค่ะ เนี่ย
Kan ik eindelijk weer een keer curry eten op vakantie?
Ja.
Ik eet nooit curry, hè?
Ja โห
Oh!
โรเบิร์ตบอกว่าในที่สุดฉันก็ได้ไปกิน จะได้ไปกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อน แกงเขียวหวานที่ประเทศไทยแล้วชอบค่ะ
Verse curry.
ชอบมาก โอ้ย
Nou, moet maar een proost op vakantie.
อย่า Proost ก่อน Proost พี่เดีย Proost
Ja, proosten.
Bijna เออ Vakantie แล้ว
Cola bier.
Proost เออวันหยุดแล้วค่ะ เย
Yay!
้
Op een leuke vakantie.
พากันหยุด5 อาทิตย์ค่ะทุกคน กิฟกับโรเบิร์ต5 อาทิตย์กับไทย4 อาทิตย์ <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็อยู่เนเธอร์แลนด์พอกลับมาจากไทยบินกลับจากไทยมามันก็เหนื่อยค่ะเนาะก็พากันหยุดประมาณ2-3 วัน ถึงจะไปทำงานต่อค่ะ ถึงจะเริ่มทำงาน กลับมาต้องพักก่อน พักสัก jet lag ด้วยค่ะเนาะเวลาเรากลับมา เวลามันก็แตกต่างกันค่ะ <sighs> Yummy ไหมวิเดียโอ๊ยเดี๋ยวเอากระดาษให้วิเดียก่อน
Is het kipdij of kipfilet?
Kipdijk en kipfilet Ja มีทั้งสะโพกไก่แล้วก็อกไก่ค่ะผสม
Heel zacht.
ประสานกัน ตีนไก่ของวิเดียก็หมดแล้ว นี่ให้ป้าป่าอุ๊ยอ้ำเก่งจังเลยค่ะ
Heb je honger?
ยายซื้ออะไรไว้ให้แล้วยายบอก
Hm?
People.
ปีโป้ <laughs> ยายเอาปีโป้ใส่ช่องฟรีซรอหลานแล้วค่ะเอากระดาษไหมลูก นางชอบกินปีโป้ค่ะ เป็นยังไงอร่อยไหม น้องเอาตีนไก่ไหม เอาผมขึ้นสิลูก โอ้ยตายเลยติดผมโอ้ย
Hm?
<laughs> ผมเพิ่งสระ ดีค่ะสระผมแล้วก็อาบน้ำก่อน ที่จะเป็นไอ้นี่เนาะบิเดีย ที่จะเป็นตุ่มอีสุกอีใสขึ้นค่ะ โอ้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 น้องต้องขยับเข้ามาเดี๋ยวมันจะหกใส่เสื้อลูกอันนี้ ขยับเข้ามาอีก เดี๋ยว เอาตีนไก่นี่อะลูกชิ้นหมูก็มี แตงกวาก็มีนี่ เดี๋ยวจะพาไปกินตีนไก่ทอดที่ตลาดที่ประเทศไทย ชอบไหมตีนไก่ทอดหรือให้ยายทอดให้ นี่ค่ะ น้ำข้นๆค่ะ ข้นจากไอ้นี่ค่ะ บวบฝรั่งค่ะ ยิบใส่นานไปค่ะเนี่ย ปกติจะใส่แครอทลงไปก่อน นี่ใส่พร้อมกันเลยค่ะ เปื่อยเลยทีเนี้ย รวมกันเลยนัวเลยทีเนี้ย <laughs> ตื่นเต้นค่ะวันนี้เชฟ ตื่นเต้นจะได้กลับประเทศไทยก็เลย ผิดสูตรหน่อยค่ะวันนี้ <laughs> ทำผิดสูตร <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยเหมือนเดิม
Zie, jouw favoriet toch?
ใบสะระแหน่
Een beetje skin, Bidia.
หมดแล้วพี่เดีย อุ้ยกินหกเลยลูกเสียดาย
Vind je dat lekker? Met rijst?
อร่อยไหมลูก
Heb Bidia goed gegeten vandaag?
ย่า
Mooi.
กินข้าวแต่ไม่มีไข้ค่ะ วัดไข้แล้วไม่มีแต่นางคันนาง
Broodjes?
เจ็บตามตัวตามแผลตามตุ่มใช่ไหมพี่เดีย เต็มทั้งตัวเลยค่ะ ตัวแต่ดีหน้าไม่ขึ้นเยอะนะพี่เดีย ไหนขอดูหน้าหน่อยลูก มีแต่ปากแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ แต่ท้องแล้วก็หลังนี่ก็เยอะอยู่ค่ะ เด็กโรเบิร์ตถามว่ามีคนเป็นอีสุกอีใสไหม คุณครูบอกว่ามีผู้ชายน้องเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นก็คงจะติดกันนะคะ เอาใส่นี่เลยค่ะ แม่กินทุกอย่าง เสียดาย
Wat is dit, soep?
ซุปเล็กเกินนะเนี่ย
Ik weet het niet.
ก็ไม่
Even proeven.
เอาอะไรอีกลูกหนูจะกินอะไรกินตีนไก่ไหมเอาขนมจีนอีกไหม
Mm.
หรือจะเอาข้าว
แล้วก็
หนูไม่เอาปลาแซลมอนเหรอ
ไม่ได้ จะอากินเขาขาให้ตน
อ๋อหนูจะเอานี่อีก
ใช่
โอ้โห วันนี้หนูก็กินไปแล้วนะลูกรอบนึงเยอะจังเลย นางชอบค่ะ ช้อนน้ำปลาก่อน
Voor Bidia.
หนังปลาแซลมอนเห็นไหมป๊าป๊าให้น้องแล้ว ปลาแซลมอน
Oh.
คนก่อนลูกต้องคนใส่กันก่อนนะ เรียบร้อย ขอชิมหน่อยค่ะ เข้มข้นมากเลย อร่อยหวานค่ะ <laughs> แกงเขียวหวาน เล็กกับสุด
Wat, de curry? Hm. Beetje zoet, ja.
นี่แหละพอดีแล้วค่ะ ไม่ใส่พริกเพิ่มค่ะ เดี๋ยวโรเบิร์ตกินไม่ได้ ยัมมี่ไปจ้ะ กลับไทยไม่ทำแล้วค่ะกับข้าว ไปตลาดอย่างเดียว คาในไทยแลนด์อีกคานี่โก้ก่อนนะ อีกคานาเดอะมาก <laughs> เก็บกด
Waar?
<laughs> มาหาของกินที่ตลาดอย่างเดียวค่ะ ตลาดนัดแถวบ้านนั่นแหละ
In Thailand bedoel je? Ga je niet
Ja, heel veel de markt, hè? Market.
Hebben ze
Ga niet kopen. Alleen maar
kant en klaar.
หากินตามตลาดอย่างเดียวค่ะ เยอะแยะ ถูกกว่าทำเองค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์ไม่ได้ค่ะ ต้องทำเอง ไปร้านไม่ได้แพง แพงกว่าทำเองค่ะ ทำกินเองเรายังได้กินตั้งหลายรอบค่ะเนาะ ก็ไปที่ร้านอย่างเงี้ยถ้วยอย่างเงี้ย ไม่ต่ำกว่า20 ยูโรตอนเนี้ย
Hoe bied je ook zalm eten? Wat is jouw favoriet?
กินแต่หนัง
Of de voeten? Kan om jean?
เอามาก่อนหิวข้าวกินทุกอย่างมาอร่อยไหมลูกมันจะเอาอะไรอีกลูกเอาผ้าน้องไม่กระดาษมันไปไหน Waar is papier van Lydia?
Oh, sorry, deze. Ik heb hier.
เอานี่เป็นยังไง Je kan ook curry met eggplant eten daar. ตีนบาท
Ja, dat is lekker.
ที่นี่แกงเขียวหวานไม่เคยได้ใส่มะเขือเลย <laughs> มะเขือเปราะเดี๋ยวไปประเทศไทยจัดให้ค่ะโรเบิร์ตชอบมากค่ะแกงเขียวหวานใส่มะเขือเปราะที่นี่สามมะเขือเปราะสามลูกเท่าไหร่นะเกือบ4 ยูโรหรือเปล่าคะ4-5 ยูโรโอ้แพงมาก
En verse currypaste.
Heel duur. Ja, heel veel. มีไอ้พริกแกงไอ้เขียวหวานไหมมีพริกแกงสดไหมที่เขาตำใหม่ๆ <laughs> แกถาม โอ้ยเยอะแยะตำเองก็ได้ สมุนไพรเต็มบ้านเลยค่ะ <laughs> มีทุกอย่าง เมื่อก่อนโรเบิร์ตไปประเทศไทยไปตำอะไรนะพริกแกงเขียวหวานเองเนาะตุนยายให้โอกไอ้คุณเนอไอ้ curry paste gemaakt นะ zelf gemaakt.
Ja?
<laughs> Je kan je herinneren?
Nee.
In mama
Oh.
นานแล้ว heel lang geleden ที่บ้านแม่กิฟต์เหรอคะอุ้ยอันนี้เลอแล้วทีเนี้ย
Dat hoort mijn oor.
เออเอาไม่มีที่ใส่กระดูกเลยไปเดียวเดี๋ยวอยากกินจนตำเองเลยชอบแกงเขียวหวานจนตำเอง
Voor jou.
เอา ใส่อีกเอามาอีกเนี่ยนี่ไงอันเล็กๆ อุ้ย
Ik wil niet.
มาเอาเกะกะใช่ไหมพี่เดียอ่ะกินเลยลูกทีนี้เช็ดออกหน่อยมันเหนียว นางกินแต่ขนมจีนนึกว่าจะกินปลาแซลมอนกับข้าวค่ะเพราะว่า กลางวันนางกินไปแล้วค่ะรอบนึงขนมจีน Is this a soup lekker?
Mhm.
Lekker นะ ซุปแตงกวาใส่ตีนไก่ <laughs> มีอะไรก็ทำไปค่ะ ก็ผักมันเหลืออยู่ในตู้เย็น เหลืออีกพรุ่งนี้ผัดอีก หมด เคลียร์ของกินในตู้เย็นก่อนค่ะ เสียดายค่ะเนาะ ป๊าป๊าชอบเลียซุปอ่ะ
Soepie, komkommer soepie.
Voor mij. Ik ga.
Oh, wil je nog een beetje
ให้ป๊าป๊ากินด้วยได้ไหมลูก
skin?
Mama
ป๊าป๊า wil je ook ik heb ook daar wil je?
Sorry.
Wil je? Beter?
Genoeg.
ทำไมไม่ให้ป๊าป๊ากินด้วยลูก เห็นพ่อกินแล้วทีนี้
Papa heeft genoeg.
<laughs> ป๊าป๊าพอแล้ว
Papa vindt van Bidia heel lekker.
น้องอย่าหวงของกิน
Kijk eens, hey, kijk eens wat ik heb voor jou.
สิ ลูก
Wat?
โอ้โหเห็นไหมป๊าป๊ายัง
Tada.
ไม่
Krijg ik al een hapje soep van jou?
<laughs> เห็นไหมเปลี่ยนกันให้กินด้วยกันลูกเห็นไหม ป๊าป๊าฉลาดเนาะ heel slim ใหญ่
Nog een hapje, één hapje en dan genoeg.
ป๊าป๊าฉลาดเนาะบีเดียเนาะเอาหนังปลาให้บีเดียทิ้งช้อนเลยค่ะ <laughs> พ่อฉลาดมาก
Lekker? Oh. Aroi.
อร่อยมาก โอ้ยไปกินที่ประเทศไทยกะทิสดๆเนี่ย
Hm?
Verse ไอ้ Kokosmelk heel lekker แกงเขียวหวาน
Allemaal verse currypaste, verse kokosmelk.
ประเทศไทยนี่อุดมสมบูรณ์ค่ะเนาะจริงๆ
Ching ching.
อุดมสมบูรณ์ทั้งข้าวทั้งอาหารค่ะ ฝรั่งไม่เข้าใจหรอก <laughs> นี่ไม่เข้าใจ ทะเลก็สวย อาหารก็อร่อย กิฟก็เลยเนี่ยค่ะโรเบิร์ตแกก็เลยชอบไป
Doe ja.
vakantie ค่ะชอบไปพักร้อนที่ไทย
Doe ja.
เดี๋ยวแป๊บนึง มามา ขอกระดาษหน่อยค่ะ พูดเพราะๆสิลูกมามา
Mama,
ขอ
die op.
เอาซิร่มหน่อยค่ะ พูดค่ะหน่อยลูก
Proost.
Proost.
Oh, sorry.
เมื่อวานเนี่ย
Het is voor gezelligheid.
Heel veel mekkeren นะบีเดียว
Ja, ze is een beetje ziek, hè?
เมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะร้องไห้
Nee. Sorry. Papa wil leuk doen. Grapje maken.
นางปวดตัวปวดตามตัวตามหน้าตามปากเกาหัวทั้งคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะกิ๊บยิ่งเลิกงานมาค่ะเมื่อวานเหนื่อยมากเลย
Wil Bidia ook een beetje zalm?
บีเดียลูกก็ไม่นอนอีก เดี๋ยว
Hm?
ร้องไห้กิ๊บก็ว่าทำไมเป็นผิดปกตินางงอแงมากเลยค่ะ ดีที่กินข้าวได้อยู่เนาะบีเดีย แต่ไม่มีไข้ Gisteren nacht kan helemaal niet goed slapen. Heel slecht geslapen.
Nou, ik hoop vannacht is wel beter.
พ่อกับแม่ไม่ได้นอนเลยค่ะ ลูกไม่สบายเนาะ ขอชิมหน่อยไปเดียวน้ำ นางปวดค่ะนางบอกมาม่าหนูเจ็บหนูเจ็บ สงสาร ตอนที่มาม่าเป็นเด็กก็เป็นเหมือนบีเดียนี่แหละบีเดีย เป็นเดี๋ยวมันก็หายไปเองหรอก แต่อย่าไปแกะเดี๋ยวมันจะเป็นเลือดมันจะออกมันจะเป็นแผลเป็นต้องลูบเอาเวลาเราคันเราก็ลูบแบบนี้ ลูบเอาเวลาเราคันตรงไหนเราก็เอามือลูบออก ยายบอกว่าให้ยายดู ยายบอกว่าให้บีเดียไปหาหมอ
ไม่
ที่นี่ไม่ต้องไปหา
เราต้องฉีดยา
ไม่ฉีดยาหรอกลูก ไม่ได้ไปหรอกค่ะที่นี่เขาหายเอง ถ้าไม่เป็นเยอะๆคุณหมอก็ไม่ให้ไปหา คาเซลแบบ
Ja, even geduld, hè.
โอ้ยอร่อยเนาะเฮ้ยเล็กเกิดเยอะสึง เล็กเกิดสุด
Mhm.
ขอชิมแตงกวาหน่อยนะน้องบีเดีย อร่อย ใส่วุ้นเส้นเข้าไปก็อร่อยบีเดียแกงจืด ใส่วุ้นเส้นเข้าไปดูด เหมือนขนมจีนเลย
Had Nabi dat al gehad, waterpokken? Nee. Heeft hij dat?
จิ๊บไซนะบีแฮมโอกอันเวจโรดอินฮากสึกอบฮากสึก
Oh! Ja, ze zien elkaar ook veel.
สงสัยน้องนาบีก็จะติดกับบีเดียหรือเปล่า แม่น้องนาบีบอกว่าลูกก็เริ่มเป็นแดงๆค่ะหน้า นี่ตอนกิ๊บเห็นนึกว่ายุงกัดค่ะ ยุงจะมาจากไหนเนาะหน้าหนาวมันไม่มียุง อากาศเย็นไม่มียุงค่ะ ยุงมาจากไหนมากัดเป็นแดงๆ มันเริ่มเป็นอาการเริ่มมา พอประมาณ3 วันค่ะ ขึ้นเลยทีเนี้ย เต็มตัวเลย หลัง หัว
Mama, niet doekje.
มาเอามือมาลูก เหนียวเดี๋ยวมาม่าเช็ดให้ เช็ดแล้วก็กินต่อ หนูจะเอาอะไรลูก
Oeh.
เอาปลาแซลมอนไหม อิ่มแล้วเลย อีกแล้ว
Ik wil dit zo.
นี่ซดอันนี้อร่อยมากเลยลูก อันนี้พอแล้วนะ กินซุปหน่อยลูกแล้ว
Probeer die ook zalm?
เอาซุปหน่อย อู้เอาอีกแล้วค่ะขนมจีนอร่อย <laughs> แซ่บ นกนิดขนุกวิเดียเอ้ย
Mama, ook voor mij.
อันนี้ไงของหนูอ่ะ
Nee.
เอาให้หนูอีกพะนะ ของตัวเองยังเต็มจานอยู่
ใส่น้ำปลาแล้วไหม
ใส่แล้วลูกใส่อีกไม่ได้ไม่ได้
กับคนไหม
ฮะ
ใส่กับคนด้วยไหม
ใช่ค่ะใส่แล้วมัน อันนี้เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็มลูก มันไม่เค็มป้าป่าอิ่มแล้วเหรอ ให้เยอะขนุกป้าป้า
Ja.
แอ๊กว่า
Ja.
กินเร็วมากเลย Heel snel opgegeten.
Ja, ik heb trek. Ik vind het ook lekker. Het is lekker zoet, te zoet.
แกเพิ่งเลิกงานมาด้วยเหรอคะเนาะ เหนื่อย ดีใจไหมให้ประกันสิ เป็นอย่างไร
Mhm. Ja, een beetje ontspannen, hè.
มีวันหยุดพักร้อนก็พักผ่อนกันเนาะ ทำงานทั้งปี ปีละครั้ง จะโรเบิร์ตนี่พักบ่อยอยู่ ปีละ2 ครั้ง บางครั้งก็3แต่ละครั้งบางครั้งก็อาทิตย์หนึ่งค่ะหยุด อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วก็นี่ยาวเลย5 อาทิตย์ปีนี้ Jouw vakantie is op dit jaar? 5 weken?
Ja, ik heb nog wat overuren, nog een beetje van vorig jaar. Ik moet even kijken wanneer ik nog meer vrij neem.
โอ้ ย
Anders voelt het niet goed, hè?
เอ้ย
Gelijk op, weg.
ยังไม่หมดค่ะ ลา5 อาทิตย์ยังเหลืออีก Hoeveel weken kun je per jaar? 5 weken of 6 weken?
Vijf.
5 อาทิตย์ Maar de eerste keer ook 5 weken toch heb je vrijgevraagd.
Ja.
En heb je nog één week?
Misschien twee. Ik weet niet precies.
Jeetje, 7 weken toch dan?
Ja, maar ja, ik heb ook overtime, hè. Kan ik ook gebruiken.
อ๋อ แกบอกว่าวันหยุดจริงๆ แกได้พักร้อนปีละ5 อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าเขาทำ overtime ค่ะ ก็คือ OT ค่ะเนาะ เพิ่มบางครั้งเขาก็สะสมชั่วโมงไปแล้วเขาก็ไม่เอาเงินค่ะ เขาเก็บเป็นวันพักร้อน ก็ค่อยเอาไปพักอีกช่วงที่เขาอยากหยุดค่ะ ได้1 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ว่ากันไปค่ะเนาะ ก็ดีค่ะ ก็ ทำงานด้วยพักผ่อนไปด้วยค่ะเราจะได้ไม่เหนื่อยมากค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ไทยแลนด์นะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ฝากทุกคนติดตามเราบ้านทุ่งทิวลิปที่ประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทักทายกันนะคะ ถ้าเจอกันใช่ไหมคะเดี๋ยวกิ๊บก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนชมที่ประเทศไทยกันนะว่าไปไหนไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้คุณลุงคุณป้า FC ชมใช่ไหมคะ พี่เดียอยากไปไทยหรือยัง โอ้เย่
อยากไปแล้ว
อยากไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเป๋าเลยค่ะเอาบ๊ายบายก่อนค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันที่ไทยค่ะ
Bye bye, see you in Thailand.
หยุด
สวัสดีครับ
สะ